เริ่มต้นปีใหม่ด้วยศีลด้วยธรรมกันนะครับ เรียกว่าศีลธรรม กายถ้ามีศีลเราจะสุขล้ำ ใจถ้ามีธรรมเราจะสุขเลิศ ตลอดปีนี้ ถ้าท่านผู้ใดมีทั้งศีลมีทั้งธรรม ท่านผู้นั้นก็จะมีแต่ความล้ำเลิศตลอดปีนะครับ สาธุนรธรรม ธรรมะที่ทำให้คนดีสี่ประการ พระพุทธองค์ตรัสไว้นะครับ ประการที่หนึ่ง ยาตานุยายีจะภวาหิมานวะ ก็คือให้เดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้า คนดีในทางพระพุทธศาสนา ก็คือคนที่คิดดีพูดดีทำดี สุจินติตะจินตี สุภาษิตภาสี สุขตกรรมการี คิดดีพูดดีทำดี เป็นสีเป็นพรสูงสุด ไม่มีพรเทพหรือพรมนุษย์เปรียบประดุจความดีที่เราต้องทำเอง นี่คือลักษณะของคนดี เพราะฉะนั้นก็สังเกตกันนะครับ คนดีวัดท่านก็จะหมั่นเข้า พระสงฆ์องค์เจ้าท่านจะหมั่นไหว้ ทานท่านก็จะหมั่นให้ ศีลก็จะหมั่นรักษา ภาวนาก็จะหมั่นเจริญ ท่านก็จะเพลิดเพลินในการบำเพ็ญบุญและก็สร้างบารมี นี่ให้เดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้า ประการที่สอง อาลันจปานิงปริวัชยสุ มือที่เคยเลี้ยงเรามาจงอย่าเผา อย่าเนรคุณ บุพการีบิดรมารดาอุปชาครูบาอาจารย์ ท่านมีพระคุณต้องกตเวทีตอบแทนพระคุณ ให้นึกถึงคำพูดที่พ่อแม่เคยเล่า นึกถึงคำข้าวที่พ่อแม่เคยป้อน นึกถึงที่นอนที่พ่อแม่เคยปู นึกถึงที่อยู่ที่พ่อแม่เคยจัดหา นึกถึงการศึกษาที่พ่อแม่ท่านเคยส่งเสีย นึกถึงคราวที่พวกเราจะมีผัวมีเมียท่านก็สนับสนุน เงินทุนก็ให้โดยไม่คิด แม้กระทั่งชีวิตของเราท่านก็ให้เราเกิดมา อย่าเนรคุณ ให้ตอบแทนพระคุณนะครับ เป็นไม้เท้ายามที่พ่อแม่แก่ชรา เป็นดวงตายามที่พ่อแม่แลไม่เห็น เป็นพยาบาลหมอเฝ้าทุกเช้าเย็น เป็นสมเป็นลูกเนรมิตสมจิตท่านนะครับ ประการที่สาม มาจัตสุมิตเตสุกถาจิตุภิ อย่าทำร้ายพวกพ้องมิตรของเรา มิตรของเราที่เคยร่วมสู้อยู่เคียงข้าง มิตรของเราที่เคยช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่ มิตรของเราที่เคยมีน้ำใจ มิตรของเราที่คอยให้เพื่อให้เราได้ดี ท่านก็บอกว่าอย่าไปทิ้ง อย่าไปลืม อย่าทิ้งคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนที่ช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ แล้วก็อย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อเราได้ดี สุดท้ายมาจะวสังอสตินังนิคัจเฉ ก็คือว่าคนที่เขาไร้สติอย่าริตาม อย่าไปเดินตามคนที่พูดชั่วคิดชั่วทำชั่วนะครับ พวกที่เดิน พวกที่ทำชั่วนั่นเอง คิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว ดึงฟ้าต่ำทำหินแตกแยกแผ่นดินหมิ่นเบื้องสูง อย่าไปริ อย่าไปเดินตาม เราต้องถอยห่างออกมา ไม่ประมาทนั่นเอง ถ้าทำได้อย่างนี้ตลอดปีนี้มีความสุขทุกประการครับ